โอ้ยแย่จังเลย ไหนทำหน้าน่ารักหน่อยค่ะ น่ารัก อุ้ยน่ารักจังเลย ไหนว่าแย่จัง ว่าแย่จังไปไหนคะ เฮ้ยอ่านนิทานอ่านนิทานเอาอะไรคะ ติ๊กเกอร์เพิ่มเหรอ ฮะเอาติ๊กเกอร์เพิ่ม มีอีกชุดหนึ่ง มีอีก
แปะความดีนะ
แปะเต็มหัวหมดแล้วแปะเองด้วยนะใช่ไหม ใครเป็นคนทำคะ น่ารักทำยังไงน่ารัก น่ารักว้าแย่จัง <laughs> อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Morning และสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือติวเข้มมันเทรด ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 22 สิงหาคม ปี 2567 เริ่มต้นช่วงแรกโดยการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ ที่เตือนไว้ AAV นี่ก็คือลงในกรอบของเขาจริงๆนะครับ ตัวที่จะน่าสนใจของ AAV จะอยู่โซน 2.14 บาทเนาะ BLC ทำได้ดีนะฮะ วันนี้ยังคงให้ระวังแท่งแดงเช่นเคย แท่งแดงก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้แหละครับ ประมาณ 5 บาท ห้ามเกิด ห้ามเกิดเลยนะ ถ้าเกิดต้องสละเรือทิ้งนะครับ เดลต้าเป็นตามคาดเลยนะครับ เราต้องการแท่งแดงตรงนี้เขาก็จัดให้ เพราะฉะนั้นให้มองลงสำหรับใครที่เตรียม put มันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งนะฮะที่เตรียม put ตัวเดลต้าเอาไว้ ก็สำหรับพี่ท่านนี้นะครับ ให้ stop loss เมื่อเดลต้า break 107 นะ นอกนั้นก็เปิดลงเอาไว้ได้เลยนะครับ FM อันนี้ลงตามคาด ไม่ต้องอัปเดตอะไรนะ 24 CS นะฮะ ตัวนี้ตำแหน่งไม่ดีเลยนะครับ ขอดูวันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ ถ้า 24 CS วันนี้ไม่สามารถดึงแท่งเขียวได้อยู่ในโซน 3 ไอ้ 4.38 ถ้าทำไม่ได้เลิกเล่นนะครับ BA ตำแหน่งดีมากนะยก stop loss มาไว้ที่ 20.9 ได้เลยครับ CCET ตำแหน่งเหมือนเดิมไม่ต้องอัปเดตนะฮะ หุ้นเจ้าตำแหน่งเดิมเลยไม่ต้องอัปเดตนะครับ ชาโยตำแหน่งเดิมนะฮะแต่ตรงเนี้ยสวยเป็นการยืนยันว่ามันสวย ตรงนี้สามารถเล่นได้นะครับ คอมเซเว่นก็ยืนยันว่าสวยนะครับ stop loss ที่เดิมนะ 21.4 กราฟ สวยมาก ตอนเราบอกเนี่ยมันยังไม่เบรกเห็นไหม เนี่ยมันยังไม่เบรกทีนี้ก็เบรกไปแล้วนะครับ stop loss เปลี่ยนเป็น 48.5 นะครับ Human โอ้โหสวยมากนะฮะ stop loss เป็น 10.9 เจมาตำแหน่งเดิมนะครับไม่อัปเดต เน็ตนะฮะเน็ตตำแหน่งเดิมนะครับไม่อัปเดต เน็ตเบ้สวยหรูไหม สวยหรูมากๆนะครับ เนี่ยฮะ แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 18.2 แต่ผมจะบอกอะไรงี้รู้ไหมมันเหมือนมีเฉลยว่ะ มันเหมือนมีเฉลย เพราะว่าหุ้นที่ได้รับอานิสงส์อยู่ดีๆงบสวยขึ้นมา งบสวยจากเน็ตเบย์เพราะว่าดิโต้เนี่ย เขาไปซื้อเน็ตเบย์ไว้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เน็ตเบย์ตอนเนี้ย แล้วก็ คอนโซลงบของเน็ตเบย์เข้ามาใช่ไหม นะครับ ไม่ใช่ consolidate หรอกก็สัดส่วนแบ่งรายได้จากเน็ตเบย์เข้ามา เพราะว่าเน็ตเบย์เนี่ยเขาจ่ายปันผล 100% ของกำไรสุทธิอันนี้ทราบกันไหมถ้ากำไรสุทธิเท่าไหร่ก็จ่ายปันผลเต็มเหนียวเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นตัว ดิโตเนี่ยเขาก็ได้มาเต็มๆงบรอบนี้ก็เลยสวยดูดีมันก็เลยกระโดดขึ้นมาคิดดูนะ ดิโตเนี่ยจาก 10.9 กลายมาเป็น 18 ตอนนี้บวก 80% แล้วนะ เน็ตเบย์จาก 12 ขึ้นมา 17 เอง แสดงว่า อะไรไอเนี่ยตัวตึง ตัวตึงของจริงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวต้านคือ 18.2 ก็จริงแต่ผมไม่คิดว่ามันจะหยุดแค่นี้ อย่างไรก็ตาม อยากจะให้ เพื่อนๆยก stop loss ตามแท่งไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับล่าสุด stop loss ของ เน็ตเบย์จะอยู่ที่ 15.8 ถ้าวันนี้เปิดโดดอีก นะให้ยก stop loss ตามแท่งไปเรื่อยๆนะฮะผมอาจจะไม่ได้มาอัปเดตให้ดูทุกวันแต่ก็ลองขยับตามกันเองนะฮะดิโตเนี่ยผมไม่ได้พูดเมื่อวานนะครับนะ plus ตำแหน่งเดิมไม่อัปเดต ซิงเกอร์ก็ตำแหน่งเดิมไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับ มา แวะไปดูดัชนีกันต่อเลย เป็นยังไง นะเป็นยังไงเขียว4วันซ้อน เหมือนผมนั่ง time machine แล้วก็ย้อนมาบอกเพื่อนๆใช่ไหม ทีละวันทีละวันเลยนะ4แท่งเนี่ยนะครับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่1360นะฮะ นะแล้วเราก็บอกมา 2-3 วันแล้วนะฮะว่า ให้เตรียม long นะครับตรงนี้ใครมา long ตรงนี้นะครับก็ถือว่า ช้าเกินไปแล้วล่ะ <laughs> เอาจริงๆแต่ถ้าเกิดใครยังเปิด position long อยู่ก็ยังไม่ต้องปิดอะไรนะครับอาจจะขายบางส่วนนะเช่นขายสัก 15% หรือ 30% อย่าเกิน 30% ที่เหลือให้รันกำไรต่อโอเคนะครับ เซ็ต50เพื่อยืนยันอีกทีหนึ่ง อ่ะ ชัดแจ๋วนะครับแจ่มแจ๋วนี่ไปต่อนะครับเป็นขาขึ้นเนาะ แนวต้านอยู่ที่858นะ มาดูหุ้นของวันนี้กันบ้างตัวแรกที่ต้องเตือนนะครับคือ GFPT อันนี้จบเกมแล้ว จบเรียบร้อย ก็ ตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถ โอ้ทำ high double top นี่หว่า อ๋อ สุดท้ายไป double top ได้ ผมคิดว่าหลุดนะครับ neckline อยู่ที่ 10.6 นะฮะ ให้มันหลุดลงไปก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ถัดมาคือชุดหุ้นสวยทั้งหมดนะครับ สวยเยอะมากนะ ตั้งใจฟังดีๆ อีออนกลับตัวแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ก็รอแถวๆ120 บาทนะ ก็น่าจะขึ้นต่อครับ แนวต้านประมาณ 140 150 นั่นแหละ อีกยาวฮะ AS ยังไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ขึ้นย่อยนี่มันกลับตัวแล้ว เอ้ย จอกลับตัวโทษทีนะครับมันปิดไม่ได้เนี่ย จอกลับตัว stop loss ผมให้ตรงนี้เลยนะครับ 3.56 สะบัดหลุดช่างหัวมัน เพราะอะไร เพราะมันเสี่ยงมาก ถ้าเกิดจะไปใช้ stop loss ที่ 3.18 ซึ่งมันเป็นขาลงอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่โมเมนตัมจะลงต่อ ก็จะแรงอยู่นะครับ ตัวนี้สำหรับ ใครที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากก็ลองดูนะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 4 บาทสำหรับ AS ถัดมาคือ BYD ยังไม่ขาลงเช่นกัน แต่กลับตัวขึ้นย่อยแล้วก็พักตัวได้ดีนะครับ stop loss เนี่ยเอาไว้ลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ 85 84 ตังค์ แนวต้านอยู่ที่บาท 40 upside ยังมีอีกอื้อเลยนะฮะ CK สวยนะครับ อันนี้เล่นได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะ CK stop loss ให้ตรงนี้เลยนะครับ 18.7 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 20.3 อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ถึงแล้วมันไป XD ก่อนเนี่ย ต้องขายก่อนวันที่ 26 นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหามัน XD นะครับ ตัว Ford เช่นกัน Ford นี่เบรกตัวขึ้นย่อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขายก่อนวันที่ 27 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 13.2 ถึงไม่ถึงช่างหัวมันนะ ขายก่อนได้เลยนะครับ stop loss ผมให้ที่ 10.7 นะฮะ แล้วก็ J Park J Park นี่กลับตัวแล้วนะครับ stop loss ตรงนี้ชัดเจนนะ 6 บาท แนวต้านประมาณ 7.5 นะครับ KGEN ยังสวยอยู่ stop loss ผมให้ที่ 1.74 แนวต้าน 2 บาท เห็นไหมเอาแค่ 2 บาทก่อน เพราะมันเป็น spread นะครับ ถัดมาคือ Mac Mac เนี่ยอยากจะให้กาดอกจันเอาไว้นะครับ เพราะว่า V shape ตรงเนี้ยคือผมเล็ง V shape แม่งมาหลายรอบแล้วล่ะ แต่ V shape รอบเนี้ยมันใหญ่แล้วก็ ดูมีทรงในการกลับตัว แล้ว Mac กับตัวอะไรนะที่พูดเมื่อวาน ตัว NetBay เนี่ย มันจะเป็นทรงเดียวกันก็คือเวลาขึ้นเนี่ยมันหารูเข้ายาก เห็นไหมอย่างเงี้ย มันไม่พักตัวนะ มันขึ้นอย่างเดียวนะ นี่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 อย่างนี้ มันขึ้นอย่างเดียว มันไม่พักตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเกิดตาม Mac นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 10.2 อีกอย่างหนึ่ง ไอตัว Mac เนี่ยเขามีปันผล 7.9% นะ <laughs> โหดมากนะ คือราคาเนี้ยเนี่ยราคาเนี้ย10 บาท 60 ตังค์เนี่ยปันผล 7.9% เพราะฉะนั้นต่อให้ติดมันก็เป็นการติดโซนล่างแล้วล่ะครับ มันไม่ได้น่ากลัวแหละ แล้วก็ข้างบนนี่แนวต้านอยู่ที่ 14.9 เลยนะครับ หรือไม่ต้องไปหวังไกลขนาดนั้นก็เอากลางทางก็อยู่ที่ 12.5 นะครับ ทยอยขายไปตลอด โซนนี้คือโซนซื้อนะครับ ข้างบนเนี่ยไม่ใช่โซนซื้อแล้วนะ ฟังดีนะโซนนี้โซนซื้อ ข้างบนนี่ก็จะเป็นโซนแบบแบ่งขายแบ่งขายแบ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมา MTC ตัวนี้ก็สวยนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 43.5 แนวต้าน 48.5 นะครับ PTL ขอดูอีกสักวัน 2 วัน ถ้าเกิดเขายังพักอยู่ 13.6 เนี่ยซื้อได้นะครับ แต่ถ้าบวกไปเกินก็ช่างหัวมันนะฮะ หรือว่าถ้าล่วงลงมาเป็นแท่งแดงห้ามซื้อนะครับ ต้องพักตัวที่เนี่ย 13.6 บวกลบ 2 ช่องอ่ะบวกลบ 2 ช่องอ่ะเล่นได้ แต่ถ้าดึงต่ำกว่านั้นอย่าไปเล่นนะ S-Cap อย่างนี้โอเคนะครับ stop loss อยู่ที่ 1.64 แนวต้าน 2 บาท TSG เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไล่กันดีเนี่ยเห็นไหมมันไล่กันดีมาก แต่ที่ไม่ให้ดอกจันนะฮะ เพราะว่าอุดไซส์ของพี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ 33 บาท 100หุ้นเนี่ยก็ 30,000แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะใครมีตังค์นะฮะ ก็ run ตามแท่งไปแล้วกัน stop loss จะอยู่ที่ 29.25 นะฮะ แล้วก็ run ตามแท่งได้เรื่อยๆเนาะตัวนี้ วาลิก stop loss จะอยู่ที่ 4.17 จะรอดูการพักตัวอีกวันหนึ่งก็ได้ หรือจะเล่นเลยก็ได้นะครับ แนวต้าน 5 บาท เซนเทลนะอันนี้ยังไม่ได้มีการกลับตัวชัดเจนนะครับ เป็นแค่ engulfing ข้างล่างแล้วมันก็บวกขึ้นเนาะ stop loss ก็ไว้ที่ 31.5 ก็ได้นะครับ แนวต้านประมาณ 37.5 38 หุ้นลาดนะฮะอ่ะเนื่องจาก stop มันใกล้มากแล้ว ผมก็เลยเอามาให้อัปเดตให้ดูนะครับ stop loss อยู่ที่ 29.75 ค่อนข้างแน่ว่าไปต่อนะครับ แนวต้าน 32.2 เท่าไหร่ 32 32.2 นะครับ แล้วก็ SCC ทรงนี้ลุ้นกลับตัวครับ stop loss 204 บาท แนวต้าน 230 ใช้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ดอกจันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไซส์มันใหญ่เกินไปครับ ขั้นต่ำก็คงต้องมีสัก 200,000นะ <laughs> ในการซื้อไม้หนึ่ง ถัดมาคือ KTC ที่บอกว่าให้นี่มันยังสวยอยู่เลยนะเนี่ยเห็นไหมบิดเห็นปะผมว่ามันเอาว่ะ แต่ตัวใหญ่เหมือนกันอ่ะตัว 41 บาทนะครับ ขั้นต่ำในการเล่นก็ 40,000 กว่า ก็ลอง run ดูครับ KTC ผมว่า run ได้สัก 46 ก็รู้แล้วเนี่ย น่าสนใจนะฮะ AWC นะครับ stop loss อยู่ที่ 3.2 นะครับ แนวต้านผมให้ 3.8 3.9 นะ แล้วก็ตัวท้าย KBank stop loss อยู่ที่ 300 ไอ้โทษ 138นะฮะ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ147โอเค ก็อันนี้สามารถเล่นได้นะครับ ก็สำหรับ ตัวใหญ่ก็ ดูกันเอาเนาะ พอร์ตเราขนาดไหนเหมาะกับเล่นหุ้นไซส์ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะเข้าร่วมติวเข้มกับเรานะฮะติวเข้ม VIP รุ่นที่ 6 เราจะเริ่มเปิดติวนะครับ วันที่ 16 กันยา เดือนหน้า แต่เริ่มรับสมัครแล้วนะครับ ใคร ที่เป็นนักเรียนเก่า VIP 1-5 ก็ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นนะ ใครที่เป็น นักเรียนใหม่ก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนใหม่ สอบถามเข้ามาได้ที่ Line @moneyhero แล้วก็พิเศษเหมือนทุกรุ่นนะครับ ก็คือเราจะมี ไลฟ์ สอนหน้าเทรด ก็ให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด เราก็จะมีการอัปเดตหน้าเทรดไปให้เรื่อยๆ ก็รอดูนะครับว่าใน รุ่นที่ 6 จะ มีอะไรเซอร์ไพรส์กับพวกเราอีกนะครับ ลงมาดูข้างล่างครับ ไล่ดูคำถามนะหลายๆคนบอกว่าให้พักผ่อนหน่อยน้องเวลาพักผ่อนเยอะๆ ได้ เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ ประมาณวันที่ 29 ประมาณสิ้นเดือนนะครับ จนถึงต้นเดือนหน้าเดี๋ยวผมลาแหลกเลย ผมจะลาประมาณเกือบ2 อาทิตย์ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวพาน้องไปเที่ยว ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บจะพาไปเที่ยวเลย แล้วก็อัปเดตอาการ ของน้องนะครับ คุณหมอว่าน่าจะได้ออก ดิชาร์จจากโรงพยาบาลก็ พรุ่งนี้ของผมก็คือวันนี้ของเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า22นี้จะได้ออกหรือยังนะ เพราะว่า ผมมาจากอดีต <laughs> ผมอัดคลิปวันที่21นะฮะแต่เพื่อนๆจะได้ดูผมนี่ก็คือ22นะครับ อ่ะมาดูครับ ช่วยวิเคราะห์ TVO กับ PTL PTL พูดไปเมื่อกี้ปะ ใช่ไหมPTL พูดไปเมื่อกี้นะครับ เรามาดู TVO เนี่ย ก็มาช้าเกินไปเนาะ มันจะปลายทางนะแนวต้านมัน23ตรงนี้ไม่น่าเล่นครับ มี upside 60 สตางค์เท่านั้นเอง เดี๋ยวรอดูการพักตัวก่อนเนาะ คือสวยแหละ แต่มันไม่คุ้มนะฮะ เรียนอาจารย์พืชอะไรเนี่ย ลักษณะการเข้าหุ้นคล่อมจังหวะมีรูปแบบอย่างไร โอ้คุณพี่ครับ ถ้าคุณพี่อยากจะรู้ว่า เข้าคล่อมจังหวะมีมันเป็นยังไงเนาะจะยังว่าเป็นรูปแบบไหนการเข้าคล่อมจังหวะเป็นยังไง พี่ต้องเข้าใจจังหวะก่อน นึกออกปะเพราะฉะนั้นผมจะไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนจะเล่นตามคลื่นพี่ต้องเข้าใจคลื่นก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ และจังหวะได้เปรียบมีกี่รูปแบบอะไรเนี่ย คือได้เปรียบไม่ได้เปรียบพี่ต้องวาง stop loss เป็น โอเคปะ ถ้าพี่วาง stop loss เป็นพี่จะรู้ว่าได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบในการเล่นครั้งนั้น นะครับ ความแม่นยำดูจากหุ้นใน SET 50 SET 100 MAI เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะครับเอารูปแบบความแม่นยำ ดูจากหุ้นใน SET 50 SET 100 MAI อันนี้ผมไม่เข้าใจคำถามนะฮะก็ ขอข้ามแล้วกันนะครับ ไม่ไหวก็พักได้ครับเดี๋ยวผมจะพัก2 อาทิตย์เลยนะ ขอแนวรับแนวต้านและแนวโน้ม BE8 ยังไม่มีของ BE8 อันนี้รันตามแท่งครับ สวยนะตำแหน่งนี้สวยเลยนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 15.2 ดูดีครับแนวต้านไม่มีหรอกคือต้องรันตามแท่งขึ้นไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะ ขอแนวรับแนวต้าน PK Q QTC มันมี float ไหมฮะ PK ก่อน PK เล่นแค่ในกรอบตรงนี้นะครับ อย่างตอบคุณพี่เมื่อกี้อย่างเงี้ยคอมจังหวะอย่างงี้ไม่ทัน โอเคป่ะเพราะว่าแนวต้านมันแค่นี้84ตังค์ตำแหน่งซื้อคือ79ใช่ไหมส่วน stop loss มันลึกมาก66ตังค์ซื้อยังไงก็ไม่คุ้มแบบนี้คือคอมจังหวะนะครับ ส่วน QTC เนี่ย มันไม่มี float นะครับ ใช่ไหมหมายถึง QTC มันเป็นหุ้นไม่มี float ครับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับวันหนึ่งมันเทรดกันน้อยเกินไป ยกเว้นแต่ว่า ถ้าเกิดมันเจ๋งมากอะแบบมันเจ๋งมากๆหรือผมลองดูนะ อย่าง QTC เนี่ย มันจะปันผลสัก โอ้ 5% นะ 5% นะครับ ต้องไปลองดูเพิ่มเติมดูว่ามันเป็นยังไงนะแต่ตัวเนี้ย ซื้อแล้วมันอาจจะออกไปได้ <laughs> เพราะอะไร ดูบิดซะก่อนสมมติมี 50,000 หุ้น มี 50,000 หุ้นนะ ตรงเนี้ย5ช่องเนี่ย มีรับแค่ 18,000 เองอะ คือถ้าเกิดขายในมือ 50,000 หุ้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะลงสัก ผมว่าลงเกิน10ช่องอะ นึกออกปะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันไม่มีโฟดอะมันเล่นไม่ได้นะครับ take care ตัวเองก่อนค่ะหายดีแล้วค่อยทำชดเชยโอเค บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับน้ำแข็ง แต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้คือหยุดน้ำแข็ง ท้องเสียหยุดเลย <laughs> กลับไปกินน้ำแข็งแม่งท้องเสียอีกอ่ะ ก็ ไม่รู้นะครับแต่ทานข้าวถ้าทานข้าวนอกบ้านบ่อยๆน้ำแข็งตามร้านกับความสะอาดของอาหารน่าจะต้องระวัง ทานข้าวนอกบ้านทุกวันครับ ทุกวันเลยฮะ แต่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะคือแต่ว่าทานเราจะทานร้านเดิมๆซ้ำๆเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ผมคิดว่าเป็นที่ตู้เย็นผมนี่แหละ <laughs> บางวันมันก็ดีบางวันมันก็ไม่ดีเดี๋ยวต้องหาเครื่องทำน้ำแข็ง <laughs> มาทำเองนะฮะ ติด IRPC 4 บาทมาหลายปีแล้ว วางแผนยังไงต่อ คัดครับ <laughs> เอาง่ายๆเลยผมไม่ต้องเปิดกราฟดูเลยคัด ค่อยๆออกครับ ทำใจไม่ได้ก็ค่อยเนี่ยคือหลายปีแล้วนะฮะ ก็แสดงว่าเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วถ้าจะทำก็คือออกอย่างเดียวครับ IRPC เนาะ โอ้โห คุณคิดว่ามันจะเป็นการเด้งเพื่อขึ้นไหมยากมากฮะ มันมีมูปันผลก็ไม่คุ้มอ่ะไม่ต้องดูหรอกนะครับอ่ะค่อยๆออกครับ แนวโน้ม CPN แบบนี้จ่อต้านหรือเปล่า ส่งกลับตัวจ่อต้านอ่ะ CPN ไม่ใช่ครับ ยังไม่มีการกลับตัวครับเป็นแค่เด้งแล้วก็จ่อต้าน นะครับ กำลังที่จะกลับตัวแค่นั้นนะ แต่ก็สวยนะเล่นได้ EKH ขอแนวรับแนวต้าน หากซื้อเพื่อกินปันผล 0.28 ระยะสั้น ฮะ อีหยังวะ อ๋อจะเอาปันผล28 ตังค์ ระยะสั้น ซื้อเพื่อกินปันผลระยะสั้น <laughs> คืองงในคำถามจริงๆว่าวัยรุ่นสมัยนี้นะ EKH เขาจะจ่ายปันผลแล้วบ่ฮะ ผมก็ต้องมานั่งดูให้ใช่ไหม นี่ไง EKH จะมีการจ่ายปันผลวันที่29 28 สตางค์ คือกะจะเอา28 ตังค์ตรงนี้ มันจะคุ้มเหรอครับคุณพี่ ฮะมันจะคุ้มไหมล่ะคุณพี่ มันจะล่วงเกิน28 ตังค์นะผมว่านะ ภาพรวมยังเป็นขาลง กับตัวขึ้นย่อย เดี๋ยว28เนี่ยน่าจะ เปิดลงต่ออ่ะ ไม่น่าจะคุ้มฮะ ถ้าจะซื้อเพื่อเอาปันผล ไม่น่าเล่นด้วยนะภาพรวมเป็นขาลงก็ข้ามไปได้เลยนะครับ LS ตรงนี้น่าสนใจหรือยังอ๋อมา ขอดูหน่อย น่าสนใจหรือยังเล่นสั้นครับ นะเอาแบบเล่นสั้นๆ ก็ stop loss จะอยู่ที่ 5.3 ครับ AAV กับตัว wave 3เลยเหรอครับ wave 3เลยเหรอแต่ในคลิปที่คุณไพฑูรย์ถามผมน่าจะเตือน AAV ไปนะ เอามาดูครับ อ้าว AAV มันจะเป็น wave 3ได้ยังไงเนาะ อ๋อหมายถึง ให้ไอ้นี่เป็น0นี่เป็น1ใช่ไหม แล้วนี่เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็น A อยู่นี่เหรอ B อยู่นี่ แล้วก็ C อยู่นี่ใช่ไหม แล้วกรอบเนี้ยเป็นต้น trend wave 3ประมาณนี้ใช่ไหมฮะไม่น่าใช่ <laughs> ระยะของ Impulse อ่ะ กับ Correction อ่ะ การเกิด Correction น่าจะนานกว่า นึกออกไหมฮะ ถ้าดึงชุดนี้นะถ้าดึงชุดนี้ นะครับถ้าดึงชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย ชุดนี้จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่1เดือน11นะครับ จนมาถึงประมาณเดือน3ก็ประมาณ4เดือน ก็นี้จะต่อจากตั้งแต่เดือน3นะฮะมาจนถึง เดือน19เดือน6ประมาณ3เดือน มันดูขัดแต่ถ้าบอกว่าอันนี้คือ1สมมตินะอันนี้คือ0 1แล้วนี่คือ2ใช่ไหมแล้วนี่คือ3แบบนี้ป่ะ ถ้านับ3อย่างนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า จาก0มา1เนี่ย ไอเนี่ยที่ออกข้างเนี่ยเป็น A B C แสดงว่ามันเป็น double fail ถูกไหมเพราะว่า B มัน fail C มันก็ fail พอมัน fail คู่สามารถเกิด wave 3ไหมเกิดก็เป็นไปได้ <laughs> นับแบบน้อยๆนะแต่ว่าประเด็นคือผมคิดว่ามันจบไปแล้ว ยังไง อ่ะ ลองดู projection ดูนะ1 2 3ปั๊บนี่ไง มันถึง 161.8% แล้วแสดงว่าชุดนี้มันทำหน้าที่ของมันแล้ว นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นการพักตัวออกข้าง เป็นเวฟสีน้อยๆอยู่ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่อ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าการพักตัวตรงนี้มันเป็นแฟต ไอเนี่ยก็น่าจะเป็นแฟตอีกมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ที่จะเกิดการซ้อนทับกันอย่างนี้นะครับ ก็บอกว่าทั้งสองรูปแบบไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆเป็นไปได้จริงๆลองเล่นดูก็ได้นะผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ ลองเล่นดูโดยการซื้อที่ตำแหน่งนี้เลย หรือรอให้มันเขียวก่อนนี้แหละแล้วก็ซื้อได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นชุด Impulse เพราะยังไงมันก็ต้องเป็น Impulse อยู่แล้วนับยังไงก็ต้องได้ Impulse ใช่ไหมถ้ามันเป็นชุด Impulse มันก็ไม่ควรจะสับลง หมายความว่า มันจะไม่สับลงอย่างนี้ มันต้องขึ้นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ หรือจะขึ้นแบบ non standard ก็ต้องขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ดีนะฮะ A B C X A B C X อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคิดว่าใช่นะฮะ ให้ stop loss ตรงนี้ครับ 2.12 ก็ค่อนข้างเสี่ยงน้อยเนาะ สอบถามครับธนาแผน1ว้าว <laughs> มีแผน1ด้วย ลงทุน 1.17 stop loss 1.10 TP 1.34 risk reward 1 ต่อ 3แหมไม่ต้องมา 5% 15% หรอก1 ต่อ 3มาดูก่อนนะ เป็นไปได้เปล่า ไม่น่าวางแผน ตามทรงขึ้นแล้วไม่น่าเล่นเลยครับ อ๋อไม่ XD อีกอ่ะฮะ จะซื้อตรงนี้อ่ะทุน 1.17 เพิ่งซื้อไป stop loss 1.10 ไม่น่าเล่นถ้ามันลงมาได้ขนาดนี้จริงๆนะ คือดูนะ อู้มันไม่ควรหลุด มันไม่ควรหลุด 1.17 ถ้ามันลงไปได้ขนาด 1.11 1.10 เนี่ย มันชิบหายแล้วนะ ไม่ควรให้ดึงลงไปขนาดนั้นนะครับ ไม่ควรเล่นอ่ะอย่างเงี้ยแผนอย่างงี้ไม่ แผน2ก็จะไม่น่าสนใจเลยนะเพราะว่าด้วยตัวของเขามันไม่น่าเล่นอยู่แล้วนะครับ ผมมองว่ามันเด้งได้ครับแต่มันจะเป็นการเด้งเพื่อลง target ให้เป็น 1.34 เลยอย่างเงี้ย ตรงไหนอ่ะ 1. อู้แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปได้ยากมากครับ เคยเห็นบอล เคยโยนบอลลงพื้นปะ เนี่ยลูกบอลเนี่ย พื้นอยู่นี่ โยนบอลลงพื้นอะ โดยไม่ใส่แรงกดอะบอลมันจะเป็นยังไง ตึงตึงตึงปึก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 แล้วก็ตกบันไดปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ใช่ไหม ภาพเดียวกัน มันไม่มีทางที่อยู่ดีๆปึ้ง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  อย่างเงี้ยพูดยากมาก มันต้องใส่แรง ไอเนี่ยเห็นไหมทันไหมล่ะ เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> แล้วมันยืนไม่ได้เลยเนี่ย ไส้แหลมปึ๊ดเลยเนี่ย โหดมาก ไม่แนะนำนะครับ ไปหาตัวอื่นเล่นดีกว่า EA มองกับตัวขึ้นย่อยได้ไหม ถ้าจะเข้าเล่นวาง stop loss 5.5 เหมาะสมไหม EA มันก็ผ่าน5 บาทได้สบายๆนะเพราะมันเป็นขาลงมานะครับ วาง stop loss 5.5 นะฮะ ทำไมถึงไปวาง 5.5 ข้างบนตรงนี้ 5.65 ครับ stop loss คือ 5.65 รันได้นะตามได้ ไม่ต้องสนใจหรอกมันจะกลับตัวไม่กลับตัว ส่วนต้าน 6.4 ก็ผมคิดว่าไม่ต้องไปลุ้นต้านก็ได้ครับ ว่ามันจะเท่าไหร่ก็คือรันใน time frame 5 ทีไปได้เลยครับหลุด low เมื่อไหร่ก็ขายเมื่อนั้น เซเป้เข้าเลยได้ไหมครับ เอ๊ะเราได้อัปเดตไปปะ Why รู้สึกจะเพิ่งเตือนไป อ๋อ ผมเตือนว่า ก่อนหน้านี้ผมบอกว่ามันจะต้องมีการกลับตัวก่อน อยู่โซนใกล้ๆแถวนี้ถูกไหมฮะ อีกเขียวเดียวเนี่ยไม่ใช่การกลับตัวนะครับ เนาะ มันต้องเกิดเป็นคลื่นถึงจะเล่นได้ครับ โอเคจบลงไปแล้วนะฮะ ชึบเดี๋ยวผมเรียงให้ใหม่ทีหนึ่งเผื่อมีคำถาม หมดเรียบร้อยนะครับสำหรับคำถามในวันนี้แล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยใครอยากได้คอนเทนต์พิเศษนะครับจากผมและอาจารย์ออฟสามารถกด สมัคร ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับปุ่มคำว่าสมัครนะครับก็จะมี3 rate rate แรกกับ rate 2ได้เท่ากันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ300กับ450แต่ถ้าอยากจะเรียน Elliott ให้กด750ต่อเดือนนะครับ สามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาได้ตลอดเวลาคุณเรียน300อยู่อยากจะมาเรียน Elliott กด750เรียนครบเดือนกดกลับมา300ใหม่ได้ ง่ายมากนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ